อ่าตอนนี้กี่โมงแล้วมาเที่ยงแล้วนะ
เที่ยงแล้ว
แล้วก็มารอเรือกันอยู่ตรง ท่าเรือไปเกาะมัสสุมเกาะแตนนะกำลังจะกินข้าวกันไปซื้อของที่เซเว่นมา เซเว่นมาแล้วจะมากินกัน เกาะแตนเกาะมัสสุมก็จะมีหมูนะเนี่ยอย่างที่รูปข้างหลังมีหมู เห็นไหม เดี๋ยวรอเวลาอีกแป๊บหนึ่งนะได้เวลาก็จะไปกัน อ่าเราก็เตรียมตัวจะลงเรือกันแล้วนะตอนนี้มากับพี่เล็ก พี่เล็กเป็นคนขับเรือให้เราวันนี้นะ เรือก็ลำค่อนข้างใหญ่มากเลยเราไปกันสามคนนะที่นี่เขาเอาพันห้า เป็นชมรมเรือหางยาวเป็นเรือ เรือท่องเที่ยวเลย เรือค่อนข้างลำใหญ่นะค่อนข้างจะปลอดภัยเลยนี่ เด็กๆไม่ต้องกลัวเลย
พี่ว่าหนูจะลงได้ไหมได้เก่งไหม
อ่าลงมาบนเรือกันแล้วนะเป็นไงบ้างลูก
เป็นไงร้อนไหมคะ
เรือใหญ่ไหม
หนูร้อนไหม
เรือสวยไหมสีอะไรมั้ง เรือสวยเลยเขียวแดงเลยเออ
เรือหลายสีเล ย
ครับผม
ใส่ชูชีพด้วยนะคะ
ต้องใส่ชูชีพสิปลอดภัยก่อน เดี๋ยวต้องใส่ไว้ก่อนลูกสำหรับเด็กนะครับนี่พี่ก็
อ่าพี่เขาเตรียมให้แล้วถอดกระเป๋าก่อน
เออ ใส่ชูชีพนะ
ก่อน
อ่าตอนนี้เรามาถึงที่เกาะ เกาะหมูใช่ไหมเกาะมัสสุมใช่ไหมมา
มัสสุม
มัสสุมมาแล้วนี่เราก็มาเรือมากับพี่พี่เขาก็มาเลย อันนี้เป็นหน้าหาดเกาะมัสสุมนะ
มันตุ่มจะมี หมูนะครับ
ใช่ นี่เราอยู่กันตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะไปนี่กันใช่ไหมเตอร์ ล่อหมูลงทะเลกันใช่ไหม เดี๋ยวดูหมูกันนี่ ดูหมูดูหมูดูหมูดูหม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 ูมามา มาชอบตัวไหน มาชอบตัวอยู่ในน้ำแน่เลย
อยู่ในน้ำสบายพริ้มมาก
ตัวนึงกินน้ำ ตัวที่เล่นน้ำ
ตัวชอบตัวไหน
ตัวที่เล่นน้ำ
ตัวที่เล่นน้ำด้วยนะ เป็นไงบ้างได้จับหมูใกล้ๆยัง เออ มาดูสิมาลองจับหมูดูสิ กินอะไรย่างกินอะไรย่าง กระดุกกระดุกเออ
กินอะไรย่างกินอะไรย่างเฮ้ย
เดี๋ยวเราจะไปหาที่นั่งกัน บนเกาะนี้ เธอมาก็วิ่งหาอันนี้ก่อนเลย หมู เฮ้ยนี่พาไปลงน้ำมาเตอร์ป้ามีขนมปังเดี๋ยวป้าจะล่อมันลงน้ำเตอร์ ใช่ไหม นี่เตอร์ลองจับมันสิเอามาหมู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 กินขนมปังไหมถามมันกินขนมปังไหม กินขนมปังไหม ให้เตอร์จับได้ไหม มุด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 นี่นะมุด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  เอาอะไรให้หมูกินเกี๊ยว มันมองไม่เห็นมันเห็นแล้วมันเห็นแล้วกินไหมมันกินไหม มันดมเฉยๆกินไหม
เฮ้ยกินด้วย
กินไหม
กิน
ไม่กิน เออไม่อร่อยมันมั้ง
โยนลง
ไม่กินเหรอ มันไม่ได้เห็นมั้งเฮ้ยตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก ได้กลิ่นไหมมันได้กลิ่นเปล่า
เอามันไม่กินอ่ะ
ฮะ
เอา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 
มีตัวเล็กกับตัวเล็กที่จะปีนไปเล่นด้วย
ไม่กินอ่ะ
ไม่กินเหรอ นี่ หมูกินนมกันอยู่นะเตอร์เห็นไหมเนี่ย กินกันจุ๊บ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 เลย มีตัวนึงมาดม
ฉันชอบกินนม
มันชอบกินนมใช่ไหมมันเป็นลูกไงมันก็กินนมแม่มัน เอาเตอร์ให้มันกินไปเลยอ่ะโยนไปตรงนั้นนะ เตอร์ให้ขนมปังหมูอีกแล้วนะครับ
แต่อยากให้มันลงทะเล
เออ
Est-ce qu'elle moufle bien ta lunette?
หมูเอาเอาเอาลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วไปแล้ว
Oh, les petits.
ไปเป็นขบวนเลยนะ อ่าตอนนี้ก็พาน้องเตอร์เตอร์มาที่ริมชายหาดเกาะมัสสุมนะ
นี่ต้นไม้ไม่มีต้น
อะไร ต้นไม้ไม่มีใบลูกต้นน่ะมีไปเตอร์ไปดูหมาเล่นน้ำกันดีกว่า เราไม่เจอหมูเล่นน้ำนะเจอแต่หมาเล่นน้ำเตอร์ ร้อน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 มากเลยเอาไปวิ่ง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  โอ้มีหมาด้วย ไปถ่ายรูปหมาเล่นน้ำดีกว่าเตอร์ เล่นน้ำกันเหรอ นี่หมาเล่นน้ำเตอร์เล่นน้ำกับหมาไป โอ้หมาเล่นน้ำ
นี่คือร้านเป็ด
อันนี้ก็เล่นน้ำอยู่ใช่ไหม โอ้ตรงนี้น้ำใสมากเลยนะ เอาไปเลย หมานี่กับหมาเล่นน้ำ เตอร์กับป้าก็เล่นน้ำกันอยู่เดินมาตรงนี้กัน เป็นไงบ้างเล่นน้ำกับหมา โอ้ยหมากระโดด มันกระโดดเล่นน้ำไง เจอตัวอะไรไหม หมาเล่นน้ำอยู่
ดูสิ
ฮะ เตอร์เตอร์สิ เตอร์ก็เล่นน้ำกับหมานะครับตอนนี้ไม่รู้ตัวไหนหมาตัวไหนคนครับ ตัวไหนหมา
นี่
ตัวนี้เปล่าตัวนี้แหละหมาตัวนี้คน
ใช่ เจ๊เหมือนหมา
เหมือนหมา
มีหางด้วย
มีหางด้วยใช่ไหม
แหวะ
แดดดีมากเลยบ่ายสอง โอ้น้ำใสมากนะ น้ำใสไหลเย็น อ่าป้ายเราจะเปลี่ยนที่ไปแล้วนะเรา อยู่เกาะมัสสุมกันนานมากเลย แล้วโดนอะไรนะครับ หมูกัดด้วยเหรอ โอ้โหถึงว่ามาถึงเกาะมัสสุมแล้วล่ะลูก อืม อ่าเดี๋ยวเราไปต่อนะพี่เราจะพาเราไปเกาะแตน
เกาะที่เดิมใช่ไหม
ใช่ลูก โอเคไปเตอร์ขึ้นเรือไประวัง เชือกลูก
อยากรู้ไหม ลงลอยลอยตัวกับมาเอาไหมมาอุ้มไว้
ป้ายืนถ่ายให้หนูเห็นนะนี่ตรงนี้เป็นแนวปะการังหมดเลย เตอร์ลงไหมลูก สวยด้วยนี่
กลัว
เดี๋ยวกลัวเดี๋ยวกลัว
กลัวเนาะ
<laughs> ปลาสลิดหินปลาเก๋าก็มีปลาวัวปลานกแก้ว
อ่าเยอะตรงนี้สวย
เยอะปลาเยอะมากเลยครับผม
มีปลาเหมือนเดิมตลอดเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวไปดูเปล่าป้าพาไปดูไปไหม
ใส่ชูชีพปลาอุ้มพาไปไม่ปล่อย
ใส่ชูชีพไม่จมเดี๋ยวป้าเอาชูชีพด้วยป้าใส่ชูชีพด้วย เออป้าอุ้มป้าใส่ชูชีพด้วยไปทั้งคู่เลยใส่ชูชีพทั้งคู่เลย
อุ้มใช่ไหม
เออได้ใส่เหมือนกันได้สบายใจ
ไม่เคยลง
โทษทีนะ ไม่เคยลงใช่ไหมล่ะอามาเอาชูชีพมาหน่อยเดี๋ยวป้าใส่พาลูกไป นี่ดูดำน้ำดูปลาปะ
ไม่เอาอ่ะ
ลองดูไหม
ไม่ ไม่อยากป้าป้าอุ้มใช่ไหม
ไม่รู้ ป้าถ้าปลาปลาไปแล้วหนูอยากใส่ลองใส่ดูก่อนไหม เพื่อนลองใส่ดูดูน้ำดูปลาไง ไม่อยากเห็นปลาไหมลงมา
อืม
ป้าไม่ต้อง
โอเคโอเคครับ น้ำลงก่อนนะเธอ อ่ะเธอค่อยๆมาลูก มา ป้าอุ้มสิป้าอุ้มครั้งแรกเลยดิ
โอ้ไม่ต้องอุ้มหรอก
ดูดิ
วัยรุ่นแล้ว
ครั้งแรกเนี่ย
โอ้กันดูเลย
กระโดดเลยไม่ต้องกลัวลูก
นี่คือครั้งแรกใช่ไหม
ว่ายน้ำได้ไหมปล่อยปลาสิ
จมน้ำเลยใช่ไหม
ใช่ ชอบไหม อุ้ย
ได้
ตัวอะไรเนาะ
ว้าฮ่า
อ๋อมีเห็นปลาปะ
เห็นนะ
ถ้ามีแบบเศษๆปลาอุ้ยปลาใหญ่เลยปลาใหญ่เลยเตอร์รับไปหน่อยลูก
เตอร์รับชูชีพป้าหน่อย อ่ะ
แล้ว ไม่ต้องใส่ใช่ไหม ชุชุ
<laughs> อ่ะป้ารับลูกด้วยนะครับ โอ้ย
ไปอย่าดำน้ำ
ปลาเต็มเลยนะคะ
อย่าดำน้ำ
เดี๋ยวน้องวอเตอร์จะลงไปกับป้าแล้วนะ
ไปอย่าดำน้ำ
อ่ะไปเลยวอเตอร์
ไปอย่าดำน้ำ คือน้ำคือจากตรงเนี้ย
เตอร์ไปไปดำน้ำกัน
ไม่อยากดำน้ำแล้วป้าจะใส่อันนั้นทำไม
เออว่ายน้ำเฉยแล้ว
รับลูกด้วยนะ
อ๋อใส่ให้เขาก่อน
ไม่ต้องใส่ใช่ไหม
ตัวตัวเองต้องมีกลิ่นขนมปังแน่ๆเลยอ่ะ
มา ลงมาสิหันหลังลงมา
เดี๋ยวป้าจะ ใส่อันนั้นทำไมอ่ะ
ได้ไม่ต้องกลัวปลาหรอก
ให้ป้าจะใส่อันนั้นอ่ะ
ไม่งั้นเตอร์ก็ไม่ต้องไปนะคะ
เออ
ป้าจะใส่ทำไม
ก็ป้าเขาจะด
ก็ปลาจะดูน้ำด้วยไงู ปลาจะดูใต้น้ำด้วย
โอ้ย ใครโดดน้ำ
ป้าจะดูในน้ำทำไม ป้า
ปลาเต็มเลยนะคะ
กดด้วยด้วย กำลังเดินทางเข้าเกาะสมุยแล้วนะ
เสร็จแล้ว
หน้าห้องเลยอ่ะ
เจ้าหมูกัด
ตรงนั้นเกาะมัสสุมนะไกลๆอยู่โน้นตรงนี้เกาะแตน นะที่มาตรงนี้เป็นเกาะสมุยกำลังจะไปที่ท่าเรือนะ
ถ้าโดนหมูกัดมายังเจ็บอยู่เลย
เตอร์โดนอะไรนะ
หมูกัด
สงสารน่าเดีย
เดินหมูกัดมานะครับ
แขนเลือดไหลเลยเนี่ย
เลือดไหลเลยออกมา
ต้องตัดแขนแล้วเนี่ย
โอ้ตัดแขนทิ้งไว้เนี่ยเตอร์
เออบ่นตั้งแต่เกาะยันกลับมาแล้วเนี่ย
เออ อ่าแล้วก็กลับมาถึงท่าเรือแล้วนะ ถึงท่าเรือแล้วสบายมากเลยน้ำใสสวยแล้วก็น้ำนิ่งมาก สวยงามมาก
ได้เล่นน้ำ
บริการพี่ๆนี่บริการดีมากเลยเขาดูแลเราตลอดเวลานะ ถ้ามาก็มาขึ้นตรงเนี้ย สนับสนุนกันด้วยนะเป็นสหกรณ์ เป็นชมรมเรือท่องเที่ยว อ่ะโอเคไปเดี๋ยวเราขับรถกันต่อนะเจอกันใหม่ เราต้องไปหินตาหินยายดูหินตาหินยายต่อไหม อ่ะไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวจะไป
ทำไมหน้าขาวจัง
ฮะ
ได้อยากเล่นน้
ทำไมหน้าขาวจัง ทากันแดดสองข้อแน่ๆลักษณะนี้
พากันแดดมาไง เอออุ้ย
อุ้ย
โทษทีลูก อ่ะไปเดี๋ยวเราจะเตรียมตัว
ำแมว
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราเตรียมตัวขับรถกันต่อนะ
ไปค่ะ โอเค
ไปอ่ะตอนนี้เราก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาเรื่อยๆนะแล้วเราก็มาเจอลิงนี่ ตรงนี้มีต้นมะพร้าวนะแล้วก็มีลิงเป็นบ้านของลิงอยู่
ห้ามเข้า
ใช่แต่เข้าไปไม่ได้เนาะเราก็มาถ่ายลิงกันนั่นไงเห็นไหม ว่าไงลิง ที่เกาะสมุยแล้วก็อยากจะเห็นลิงนะแล้วก็เห็นลิงเห็นควายด้วยมีควายอยู่ข้างหลังด้วยเห็นไหมเตอร์ เนี่ยมีลิงอยู่ตรงนั้นแล้วมีควายอยู่ข้างหลังด้วย
มีไก่ด้วย
มีไก่ด้วยใช่ไหม เออ
ก็โดนหมูกัดเจ็บมาก
เตอร์โดนหมูกัดมานะครับที่เกาะมัสสุม <laughs> ตลกมากเลย
ตลกว่าอะไร
โอเคเจ้าลิงไปแล้วนะ